ไม่ของข้างตลาด
อะไรของข้างตลาด
เราเข้าดู
ไอ้นี่ไงสามศูนย์เจ็ด
ว่ามีคนอยากถ่ายคลิปกับเรา
อ๋อไม่รู้ว่าสามศูนย์เจ็ดนึกว่า
นี่เลย
เจ็ด
ซอสถุงใหญ่
ซอสถุงยังอยู่
What the
วันนั้นเรามาส่งกี่ลังวะ
โอ้โหโอ้โหปัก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 โบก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 
เหลือเหลือเป็นสิบ
เรื่องคนที่ ไป
ส่งสิบหกลังวะ
ด้วย คนที่จะมาได้เรา
เหลือตั้งตั้งส่งตั้งยังไม่ได้แกะ
แล้วก็ รีบไปช่วยกันตรงนี้
มันวางไว้สองแถว
มันไม่ใช่ตลาดนะ
เลย ซึ่งเราที่
เรามาซื้อมาพวกเบเกอ
แล้วใครก็จะ
ก็
รี่
เข้ามาใน
ทำตาม
เออ
หลืบเนี่ย
สัญญา
มันถ้ามันเป็นตลาดมันก็พอขายได้
ของเราเมื่อกี้
ร้านซื้อร้าน
มันคงไปขาย
เราก็
นี้เขาซื้อ
ไอ้นี่
ต้องจัด
บัวทองติด
ไอ้นี่
ให้
ถนนไม่ดีกว่าเหรอ
เขามาซื้อเขาก็มาซื้อไอ้นั่นไงเบเกอรี่อะคนแถวนั้นอันนี้มันส่วนน้อยไง
ให้เป็นครับ นี่นะคะ นี่ถอยกับเรา
บัวทองเขาก็ขับกันซื้อบัวทองเขาเรื่อง
ใช่เปล่าวะเออใช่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  ไม่นะฮะ นี่เราสามารถทำเรื่องของได้นะครับ
ออกตะกร้าเครื่องที่ไม่ได้วิ่ง
เขาอยากถ่ายกับเรา
ตามตัด
เดี๋ยวเราจะให้เขาตามมานะ
นี่เด็กหมูหมูอะ
เดี๋ยวเราจะให้เขาตามมาตามมาตามมา ตาม ไม่ใช่เขาตามมาแต่เขาไม่ตาม ยี่ ยี่เลยนะยี่เลยโอ้ my god เราจะสร้างบ้านตรงนี้เพื่อให้เขามาอยู่ด้วย
ติดเลยกันเป็นตรงนี้เนี่ย
ป้ายรถเมล์ติดอะไร
เราจะ ไหนดีเนาะ
ปากซอย
บ้านหลังไหนดี
แถว
วะ เขาจะรวดติดลำเลย อืมสิ่งที่เราได้มา คือ เราได้
ติดป้ายรถเมล์
ได้ สำหรับบ้าน ผมไปแล้วนะขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ครับขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ มันจะสวยงามมาก
ต้องมีคนไม่มา ไม่เห็นเขาบอกกันตั้งแต่เช้าแล้ว
ผมจะเข้าไปเลย ไม่ได้ ไม่ได้หรอก เขาไปไหนแล้ว นี่ โอ้โห ยาก
แล้วเขาไปทำ
คุยเกือบตกตาย โอ้ยตอนนี้จะตก เห็นไหมลูกใหญ่กำลังมา ไอ้เขาหายตัวนะ ตอนนี้ก็เป็นจบคลิปไปที่เรียบร้อยแล้วเจอกัน